นี่ผมอาจพูดไม่ค่อยสุภาพนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบยังไงก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะเด้อ โอเคครับแล้วก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Genshin นั่นเองเนาะถ้าถามว่าหายไปไหนเนี่ย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมเศรษฐีเลยก็บอกคำเดียวว่าติดเรียนนั่นเองเนาะคือกว่าจะเลิกมามันก็ ดึกแล้วอะเพราะว่าอังคารนี้คือเลิกเกือบ6 โมงเลยนะ แล้วก็วันศุกร์ก็คือต้องมานั่งเคลียร์งานก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดเกมเศรษฐีเนาะสัปดาห์หนึ่งนี้ผมแทบจะไม่ได้เข้าเกมเลยด้วยซ้ำไปนะบางสัปดาห์
運に恵まれない俺は
แล้วก็อีกเหตุผลนึงก็คือติดเกนชินนั่นเองนะเพราะงั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเปิดกาชาใหม่ล่าสุดเนาะ
どこに行っても同じだけどな。
เป็นของทางนั้น ยาเอะมิโกะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะแต่ที่เราสนใจครับไม่ใช่ตัวระดับ 5 ดาวครับ แต่เป็นตัวระดับ 4 ดาวนั่นเองนะ น้อง kirara นั่นเองนะ ด้วยงบที่เราค่อนข้างจะมีน้อยจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูงบของเรานะ <laughs> 3,000 Primogem ครับนะ เปิดได้เท่าไหร่เองวะ เปิดได้2 รอบเองมั้ง เปิดได้20 roll อ่ะเออกูก็ไม่รู้ว่ากูจะได้kirara ไหมเนี่ยโหย เพชรก็ไม่มีมาตอนไม่มีเพชรอีกโอ้ย โดนแล้วไออะไรวะไอของล่าสุดที่เปิดไปของน้องนาฮิดะแม่งหลุด rate ไอ้เหี้ยกะว่าหลุดกะว่าจะหน่อยไอ้เหี้ยหลุด rate แบบโอ้โหหลุด rate ได้เขอชิ่งมามึงดูดิเหี้ยเขอชิ่ง โอ้โหกูต้องนับ กูสุ่มแทบตาย ไปเลยครับเนาะ10 roll แรกครับ ขออย่างเดียวเลยkirara ครับผมไม่หวังอย่างอื่นเลยครับนะ kirara kirara ฮืบ ค้างไปเลย อืม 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 อืมหย่องชนกูไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยได้ของม่วงสองสามอันติดกันเลย kirara กูอยู่ไหน kirara ไม่นะ ไม่นะไอ้เหี้ยไม่ได้kirara ชิบหายแล้ว โอ้ไม่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูซื้อยังไงวะข้าพเจ้าเห็นเสร็จรู้แล้วซื้อตรงไหน
ベニー冒険団出発。
ไม่นะ roll สุดท้ายแล้วkirara โอ้ยเจ็บคอชิบเป่งเลย โอ้ยkirara กูอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ไหมวะกูซื้อถูกอันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซื้อผิดนี่ชิบหายเลยนะ ไปครับ ไปกันต่อครับkirara ครับkirara จังหวะนี้แหละต้องมาแล้วkirara โอ้โหกูนึกว่าจะเปิด20 roll แล้วได้สองแสงสีทองแม่งเลย kirara kirara ไอ้เหี้ยได้หรือเปล่าเนี่ย ลุ้นนะเนี่ยไอ้เหี้ย kirara โอ้ยเหี้ยหยงชุน โอ้ยหยงชุนกูมาเป็นกองเลยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยkirara กู ไม่นะ kirara ไม่ได้kirara ทุกคน เออแต่มันก็ไม่น่าจะได้อยู่อะมันอากาศออกมันค่อนข้างน้อยนะเอ้า ทำไมนี่มันแลกไม่ได้อะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะกูแลกจนเกลี้ยงเก็บไปก่อน refresh อีก7 วันเวียนจริงๆเลย <laughs> โอ้ไม่นะkirara กู โอ้ไม่ ไม่ออก 20 โลนะออกเป็นทางด้านของน้องหยงชุนนั่นเองนะหยงชุน2อันรวดเลยโอ้โหกูยอมมาเปิดไอ้นี่โดยเฉพาะเพราะว่ากูอยากได้kiraraนะเนี่ยโอ้ยkiraraกู ไม่เมื่อกี้มันออกสีม่วง2อันด้วยนะแต่มันดันออกเป็นอาวุธไงไม่ได้ออกเป็นkiraraโอ้ตายจริงโอ้ตายจริง ตัว main กูไม่มีตัว main สักอันหนึ่งkiraraคือเข้ามาคือดีอ่ะนะน้องเป็นธาตุไม้นะอันนี้เผื่อใครไม่รู้ โอ้โหกูนั่งตาลอยปิ๊บปิ๊บเฮีย มาดูกันดีกว่าเราได้อะไรมานะเมื่อกี้เห็นเหมือนจะได้ทางด้านของดาบมาไหม แวบๆอยู่หาดาบให้น้องก่อนดาบอะไรวะดาบฟื้นฟูพลังงานเนาะ โอเค เมื่อใช้ความสร้างความเสียหายด้วย skill ธาตุโอกาส 40% reset cooldown อ่าฮะอ่าฮะ ก็ไม่ต้องถามเนาะว่าเอ้ยพี่แบบพี่ทำไมค่า status พี่มันแปลกๆเนาะกูเล่นตามมีตามเกิดอะนะ มีอะไรกูก็กดใส่เข้าไปนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือแย่นะ โอเคครับนะ C2 ไอ้เหี้ยหยงชนกู C2 โอ้ย ครั้งสุดท้ายของการโจมตีปกติจะทำการปล่อยมีน้ำแข็ง3เล่มออกมา ไปข้างหน้า ช่างมัน ภายใต้ ultimate skill แล้วทำไม ว่าไปนั่นนะ โอ้โห ต่อเลย อีฉันต่อเลยค่ะ อีฉันต่ออย่างหนักแล้วคือหยงชุนคือกูไม่ได้เล่นด้วยไงคือผมก็ไม่ได้เล่นหยงชุนด้วยไงเนี่ยยังทิ้งไว้อยู่เลยเนี่ยอัพคือกูอัพมาเพื่อเอาไอ้ลูกแก้วเยี่ยนี่ <laughs> ไม่ได้เล่นแล้วไงหยงชุนนะ ไม่นะไม่ได้kiraraไม่นะkiraraกู เนี่ยกูหลุด rate มา2รอบแล้วนะเอ้ยหลุด rate มารอบนึง ไอ้นี่เฉินเหอเปิดมาแบบกูกดจะกดคิมิสโตะอายากะดันไปเปิดไอ้ตู้ของไอ้ตัวนี้แทนแล้วก็หลุดมาด้วยนะมันดันได้มาเฉยเลยไอ้ตอนที่ไม่ได้จริงจังดันออกมานะพอตู้ไดยาได้ปั๊บแม่งไม่ออกเลย <laughs> นี่ไงหลุด rate เขอจิ้งกูเขอจิ้งหลุด rate ไอ้เหี้ยนาฮิดะถือนาฮิดะธาตุไฟฟ้านะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนาฮิดะธาตุไฟฟ้ากู โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะแต่ สั้นๆสั้นๆล่อเข้าไป6นาทีเลยว่ะ ก็เปิดเล่นๆนะเผื่อได้น้องkiraraนะตู้นี้อยู่นานกี่วันวะ อีกประมาณ19วันนะประมาณเกือบ20วันอ่ะก็ยังพอมีเวลาให้เก็บ เพื่อตามหาน้องkiraraอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครจะสุ่มอีเวนต์นี้ก็ขอให้พ้นให้โชคดีแล้วกันนะได้ตัวที่อยากได้เนาะผมว่าหลายคนน่าจะอยากได้น้องkiraraกันเยอะเลยนะ น่าจะโดนโตะกันไปหลายคนเลยแหละ ก็หวังว่านะเพราะว่าตัว4ดาวมันไม่มีการันตีไงคือไอคนที่แบบ เก็บการันตี เก็บการันตีออกทองไว้อะมันจะคิดหนักไว้เพราะว่า บางทีตู้นี้บางคนเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ตัวหน้าตู้ แต่ว่ามันดันมีkirara มาไง <laughs> หลายคนคิดหนักนะ แต่ส่วนผมอะคิดไม่หนักหรอก เพราะผมมันไม่มีการันตี <laughs> ผมเพิ่งเปิดไปกี่โลเองเพิ่งเปิดไป กูเพิ่งเปิดรู้สึกว่าได้20 โลไหม เออ นับเขอชิ่งก็คือไม่ได้เปิดตั้งแต่เขอชิ่งอ่ะ เออ ก็20 โลอ่ะ เออ ตอนนี้กูยังไม่ถึง60-70 ทีไม่ต้องลุ้นหรอกว่าทองจะออกนะอย่างกูเหรอ <laughs> ถ้าไม่การันตีกูก็ไม่ออกหรอกของคนอย่างกูอะนะ เจ้าพ่อการันตีนะไม่การันตีก็ไม่ออกหรอก โอ้ตายจริงเลย